้าสำหรับคลิปวเดีโอนี้นะคะครูก็จะมาพูดถึงตัวอย่างของการใช้ปริพันธ์สองชั้นในการหาปริมาตรต่อนะคะในข้อนี้เขาต้องการที่จะหาปริมาตรของทรงตันที่เกิดจากการตัดพาราโบลอย์ z เท่ากับ8ลบ2 x กำลังสองลบ y กำลังสองด้วยระนาบ x เท่ากับ1 y เท่ากับ2และระนาบพิกัดในอัตภาคที่1ถ้าเราวาดรูปนี้นะคะรูปของพาราโบลอยตัวนี้นะคะ จะเห็นว่ารูปที่ได้นี้มันจะเป็นรูปถ้วยคว่ำนะคะก็คือเราจะต้องไปใช้ความรู้ในเรื่องการวาดภาพเนาะมาอีกนะคะก็คือเราจะได้รูปประมาณนี้โดยที่รูปตรงนี้เป็นลักษณะของวงรีนะคะเป็นวงรีที่มีจุดตรงตัวแกนแซดนี้เป็นเลขแปดนะคะถ้า x เป็น0ูนย์ y เป็นศูนย์ได้แซดเป็น8ดเห็นไหมจะได้จุดบนแกนแซดเป็นแปดนะคะ และจะได้สมาการตัวนี้นะะสมาการวงรีวงนี้ซึ่งเป็นสมาการวงรีที่อยู่บนระนาบพิกัด xy ใช่ไหมคะทุกคนจะต้องรู้ว่าค่า z ซจะต้องเป็นศูนย์ถูกไหมถ้าเราให้ z ตัวนี้เป็นศูนย์ครูก็จะได้สมาการตัวนี้วงรีวงนี้นะคะถ้าแซเป็นศูนย์ครูก็จะได้เป็น8ลบ 2x กำลังสองลบ y กำลังสอง นั่นคือได้ 2x กำลังสองบวก y กาลังสองเท่ากับ8นั่นเองนะคะก็คือชื่อของสมการตัวนี้คือตัวนี้นะคะจากนั้นถ้าเราจะดูว่าระนาบ x เท่ากับ1น y เท่ากับ2อตัดตัดรูปนี้ยังไงอย่างเงี้ยมันดูยากนะคะเพราะว่ามันเป็นรูปใน3ามิติแล้วเราต้องใช้มือวาดด้วยใช่ไหมเรามองเห็นยากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูก่อนครูก็มาดูว่าเอ๊ะจุดตรงนี้มันเป็นจุดเลขอะไร จุดตรงนี้เป็นจุดที่อยู่บนแกน x ใช่ไหมคะค่า y ตัวนี้ได้0นย์เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากหา x ครูก็ได้ x กําลังสองเท่ากับ8ส่วน2ก็เท่ากับ4แสดงว่า x จะเท่ากับบวกลบ2ครูเลยรู้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับเลข2ข้างในตรงนี้ก็มีค่าเป็นลบ2ดูไหมคะไอข้างใน x ตัวนี้นะคะเป็นลบ2แต่ครูไม่เขียนนะคะนั่นคืออะไรนั่นคือครูเลยรู้ว่าไ x เท่ากับ1เนี่ยมันตัดภายในตรงนี้ ใช่ไหมคะมันตัดข้างในนะคะมันตัดข้างในรูปนะคะ,ะจากนั้นมาถ้าครูอยากหาตัว y บ้างละ่ะถ้าเราอยากหาตัว y เราก็ให้ y ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์อ่ะขอโทษเราให้ x ตัวนี้เป็นค่าเป็นศูนย์เพราะว่าเราอยากหาพิกัดบนแกน y นะคะให้ x เป็นศูนย์ครูจะได้ y กําลัอ2เท่ากับ8นั่นคือ y เท่ากับบวกลบรูท8จะได้ว่าจุดตรงนี้คือรูท8ซึ่งรูท8มีค่ามากกว่า2แสดงว่า y เท่ากับ 2, 2ที่มันตัดมันก็ตัดข้างในเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทําให้ดูภาพได้เห็นชัดมากที่สุดเราทํามาเป็นในรูปแบบ2มิติบนแกน x y เลยก็ได้นะคะเพราะว่าเราต้องวาดเป็นบริเวณ R อยู่ดีเนาะ,ะเพราะฉะนั้นเราก็วาดให้เหมือนค่ะวเวลาวาดมีจุดบนแกน x เื่่อว่า2นะคะจุดบนแกน y ก็คือรูทแครูก็เห็นไหมคะสกับรูทแแล้วครูก็ทําเส้นสีเขียวตัวนี้เชื่อมมาแลก,กลายเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็รู้ว่า x เท่ากับ1มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ y เท่ากับสอยู่ตรงนี้มันตัดกันแบบนี้ครูก็ลากเส้น x เท่ากับหแล้วก็ y เท่ากับสก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นรูปบริเวณ r ของเราอะที่ถูกเ,เป็นทรงตันที่ถูก เ,เกิดจากการตัดพาราโบลอยตัวนี้ด้วยระนาบ2อ,อันนี้และอัตราภาคที่1น,นะคะก็คือเป็นรูปนี้บริเวณ R ของเราก็คือเป็นบริเวณนี้ก็คือบริเวณสีเหลืองที่ครูเขียนใหู้นี้ก็คือเป็นบริเวณ R ถ้าใครอยากเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็ให้เข้าสู่โปรแกรมเขาเรียกอะไรไปเข้าอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็ เข้า Google search โปรแกรมนี้นะคะที่เราเคยเรียนมานะคะก็ c a l c i o t 3 d นะคะอันนี้ครูวาดรูปให้ล้ก็จะมี y เท่ากับ2ดูด้านซ้ายนะคะสมการจะมี y เท่ากับ2 x เท่ากับ1แล้วก็ z เท่ากับ8ลบ2 x กำลังสลบ y กำลังสนะคะเราสามารถที่จะดูได้ว่ามันเป็นรูปพาราบลโบลอยใช่ไหมคะก็คือเป็นรูปที่ที่ครูบอกว่าปากของมันเป็นวงรีเห็นไหมคะ แล้วก็เป็นแบบถ้วยคว่ำใช่ไหมแล้วก็มี x เท่ากับ1แล้วก็ y เท่าก2เป็นตัวตัดมันใช่ไหมคะเราสามารถดูได้เพรอะะงนั้นพื้นที่ที่ครูวาดเนี่ยเนี่ยทุกคนสามารถเอียงได้นะทุกคนก็ดูดูว่ามันเป็นรูปแบบไหนครูก็นํารูปนี้มาทําให้ดูในหน้านี้อทุกคนดูนะก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่ครูวาดตัวนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่บริเวณส่วนนี้ ถ้าเราดูในแนว x y นะคะ x กับ y แบบนี้พวกจะเห็นว่าส่วนที่เราวาดเนี่ยก็เป็นส่วนนี้นะคะถูกไหมที่เป็นพื้นที่บริเวณ R ของเราก็จะเป็นที่คูณแรงเงาสีแดงนี้นะคะหรือถ้าดูในรูปแบบสามมิติก็จะเห็นว่าไอเซียวตัวเนี้ย ปริส่งตันที่เราอยากได้เนี่ยก็คือรูปนี้รูปนี้เลยนะคะเป็นสีน้ําเงินตัวนี้นะคะหรือถ้าดูเซี่ยวนี้ก็จะเห็นว่าเราอยากได้เป็นเซี่ยวนี้อ่าเพราะฉะนั้นปริมาตรที่เราอยากได้เนี่ยคือปริมาตรนี้ที่ที่ครูทําแรงเงานี้ให้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือถ้าสามมิติก็จะดูเป็นรูปตัวนี้สีน้ําเงินแต่ถ้าเป็นสองมิติรูปนี้ก็จะเห็นชัดเจนเป็นตัวนี้ถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ พร้อมแล้วในการหาปริมาตรเพราะฉะนั้นสูตรปริมาตรคืออะไรถ้ายังจําได้อยู่ปริมาตร V เท่ากับใช่ไหมคะอินทิกรันสองชั้นของแซด dA บน r อันนี้คือสูตรที่ทุกคนต้องจําได้ใช่ไหมคะโดยที่แคืออะไรแซก็คือตัวนี้ถูกไหมส่วน dA สามารถเขียนเป็น dx dy หรือว่า dy dx ก็ได้แล้วแต่ว่าแบบไหนยากงก่ายกว่ากันใช่ไหมคะ,ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็ เช่นเดิมครูก็จะทําให้ดู2แบบนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกทําแบบไหนเช่นถ้าใครอยากจะหาเป็นแซทตัวนี้ก็เขียนไปเลยนะคะเป็น8 2ลบ2 x กำลังสลบ y กำลังส da เปลี่ยนเป็น dx dy อันนี้อันที่1ห,หรืออันที่สองอยากจะเขียนเป็น dy dx ก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าถ้าเจอโจทย์อันไหนมันยากง่ายกว่ากันในการอินทิเกรตอ่ะ จากนั้นมาครูเคยบอกเราว่าถ้าตรงส่วนนี้นะคะเราต้องดูบนบริเวณ r ใช่ไหมคะ da เนี่ยต้องดูบนบนบริเวณ r ซึ่งเราวาดไว้แล้วแบบนี้นะคะอ่ะเขียนสมการไว้ก่อนนะคะสมการตัวนี้ชื่อของมันก็คือตัวนี้ถูกไหมคะชื่อของมันเป็นตัวนี้อ่ะถ้าเกิดว่าถ้าใครดูเป็น dx ก่อนต้องทำเส้นขนานแกน x ใช่ไหมคะจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น dx ข้างในจะต้องทำเส้นขนานแกน x และทำสมการเป็น x เท่ากับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันชื่อว่า x เท่ากับ1เขียนไว้ก่อนตัวนี้คือ y เท่ากับ2ใช่ไหมคะสมการสีเขียวตัวนี้ชื่อของมันก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะถ้าครูทำเป็น x เท่ากับครูจะได้กลายเป็น x กำลังสองเท่ากับ8ลบ y กำลังสองส่วน2เพราะฉะนั้น x เดียวจะเท่ากับบวกลบรูท 8ลบ y กํลัง2ส่วน2ถูกไหมมันจะได้เป็นตัวนี้อ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นลบกับวกงนี้ครูอธิบายหลายคลิปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันอยู่ด้าน x ที่เป็นบวกใช่ไหมคะก็เลยต้องใช้บวกรูทถูกไหมเพราะฉะนั้นครูก็ทำเป็นขนานแกน x ใช่ไหมคะจุดด้านซ้ายมัน เกิดจาก x เท่ากับ1จุดด้านขวาคือ x เท่ากับรูทแลบ y กำลังสองครูก็นำตัวนี้กับตัวนี้มาใส่เป็นขอบเขตบร,ริเวณของ x เราก็คือ x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับสแควรูทแดลบ y กำลังสองส่วน2แบบนี้จากนั้นของ y ล่ะทำไงของ y เราก็ต้องไปดูขอบเขตของรูปเราเราก็ขยายรูปเราเราอยากรู้ว่ารูปเราเนี่ยบร,ริเวณ R เป็นแบบนี้ใช่ไหมมันอยู่ระหว่าง y ค่าของมันเป็นอะไรบ้าง เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันคือ y เท่ากับสองแน่แต่ตรงนี้คืออะไรตรงนี้เราต้องไปหาจุดตัดใช่ไหมคะเราถึงจะอ่านค่า y ออกมาได้จุดตัดตรงนี้เป็นจุดตัดที่เกิดระหว่างเส้น x เท่ากับ1แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครูก็ต้องเอา x เท่ากับ1มาแทนค่าที่นี่แทนค่าที่นี่ก็ได้นะคะสมการเริ่มต้นครูก็หาจุดตัดหาจุดตัดของ x เท่ากับ1และ สอง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับแปดนั่นคือครูเอา x เท่ากับหตัวนี้แทนค่าเข้าไปที่นี่ครูจะได้มีค่า y กำลังสองเท่ากับหจะได้ y เดียวจะเท่ากับบวกลบรูทหซึ่งตัวนี้ต้องเป็นบวกลรูทหกถูกไหมคะเพราะมันอยู่ด้านบนใช่ไหม mm hmm. ครูก็เลยได้ว่าค่าขอบเขตของ y เนี่ยตั้งแต่เลข2ถึงสแควรูทหกนั่นเองนะคะจากนั้นถ้าเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนไปทํา ตัว dy ก่อนบ้างนะคะถ้าใครทำดีวาก่อนก็คือต้องทําเส้นขนานแกน y แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็มาดูเส้นขนานแกน y แบบนี้ตรงนี้จาก y เท่ากับ2ชัดเจนใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มี y เท่ากับครูก็ต้องมาแปลงล่าง y ก่อนอ่ตัวนี้นะคะ Y ากำลังสองเท่ากับ8ดลบ 2x กําลังสอง y เดียวจะเท่ากับบวกลบรูทแปดลบ 2 x กลังสองถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราจะเลือก y ที่เป็นบวกหรือลบเส้นนี้มันเป็นเส้นที่อยู่บน y ที่เป็นบวกแสดงว่าครูต้องเลือกบวกรูท8ลบ2 x กาลังสองเพราะฉะนั้นถ้าเราทําเส้นขนานแกน y จุดนี้คือ y เท่ากับ 2, 2 <S จุดนี้คือ square root ลบ2 x กาลังสองครูก็มาใส่จากนั้นดูเขเียค่า x แล้วก็ขยายรูปใหญ่มา บริเวณ R แบบนี้อยู่ระหว่างค่า x เป็นอะไรต้องไปอ่านเลขวนกัน x ยังจําได้อยู่ใช่ไหมคะอันนี้แปลว่ามันอยู่ระหว่าง2อันนี้ก็คือ x เท่ากับ1กับ x เท่ากับ2ถูกไหม x เท่ากับ1กับ x เท่ากับ2ครูก็สั่งเลยอ่าขอโทษนะคะครูผิดนิดนึงตรงนี้นะคะบริเวณนี้หาจุดตัดอีกแล้วนะคะยังไม่ได้หาจุดตัดเนาะไม,ไม่ใช่เลข2นะคะเมื่อกี้ครูพูดผ,ผิด อ่ะอันนี้ก็เป็นระหว่างนี้ถูกไหมก็คือ x เท่ากับ1แล้วจุดนี้คืออะไรก็คือต้องไปหาจุดตัดระหว่างอะไรระหว่าง y เท่ากับ2คือเส้นนี้ใช่ไหมจับเส้นโคง้คงนี้ของเราเพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปหาจุดตัดอ่าหาจุดตัดของ y เท่ากับ2และ 2x กาลัง2บวก y กาลัง2เท่ากับ8ทุกคนก็เอา y เท่ากับ2แทนค่าที่นี่ ครูก็จะได้เป็น 2x กำลัง2บวกด้วย4เท่ากับ8 2x กำลัง2เท่ากับ4 x กำลัง2เท่ากับ2เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับบวกลบรูท2 x เท่ากับบวกลบรูท2เพราะฉะนั้นครูก็เลยได้เป็นขอบเขตของเราก็คือ x เท่ากับ1ถึงรูท2แบบนี้นะคะอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราก็สามารถหาปริมาตรได้แต่ว่าครูไม่อินทิเกรตให้นะคะทุกคนอาจจะลองไปอินทิเกรตเองก็ได้นะคะซึ่งทั้งสองอันนี้ถ้าเราอินทิเกรตจะต้องได้คำตอบที่เท่ากันใช่ไหมคำตอบของสองตัวนี้จะต้องเท่ากันแล้วก็เวลาทำจริงๆอะ่ะเราอาจจะไปเจอข้อสอบที่ให้หาคำตอบหาปริมาตรเป็นคำตอบก็ได้ ถ้าให้หาคำตอบเลยอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเลือกวิธีที่หหรือเลือกวิธีที่สองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ต้องทําทั้งคู่เนาะเพียงแต่ว่าเวลาที่ครูสอนครูทําให้ดูทั้งคู่นะคะหรือเราอาจจะไปเจอข้อสอบที่กํากหนดให้ dx dy มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ดันไปเจอโจทย์ที่เป็น dy dx แบบนี้ก็ได้อาจจะสลับลําดับหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเจอแบบไหนก็คือขั้น ขั้นตอนนี้คือเราจะต้องมาวาดบริเวณ r ให้ได้ก่อนนั่นเองนะคะแล้วก็ค่อยมาดูกันว่า,าถ้าจาก dx dy เปลี่ยนเป็น dy dx แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะต้องดูแบบไหนก่อนอันนี้ครูได้สอนในหัวข้อของการสลับลำดับแล้วเนาะ,ะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่สิบจุดหนึ่งห้านะคะต่อมาเป็นตัวอย่างที่สิบจุดหนึ่งหกนะคะตัวอย่างที่สิบจุดหนึ่งหกเนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้ปริพันธ์สองชั้นในการหาปริมาตรของทรงตันที่ปิดล้อมด้วยทรงกระบอกตัวนี้และระนาบตัวนี้นะคะข้อนี้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราไปใช้โปรแกรมดูครูทำมาให้เรานะคะถ้าเราใช้โปรแกรมดูเนี่ยก็อย่างด้านซ้ายเนี่ยครูวาดเป็น y บวก z เท่ากับ4แล้วก็ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4นะคะจะได้รูปนี้เป็นทรงกระบอกที่มีระนาบตัดอยู่แบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้น อันนี้คือรูปในสามมิตใิให้เราเห็นแต่ว่าครูเอียงเอียงรูปให้เราเห็นเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าครูอยากจะหาปริมาตรของทรงตันที่ปิดล้อมด้วยทรงกระบอกปิดลออ้มลอมด้วยทรงกระบอกตัวนี้ใช่ไหมคะปิดล้อมด้วยทรงกระบอกตัวนี้แล้วก็เป็นระน,นาบตัวนี้ใช่ไหมคะและซับเท่ากับศูนย์ซัเท่ากับศูนย์ท,นทุกคนต้องรู้นะคะก็คือเป็นที่พื้นนะคะเป็นที่พื้นของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นรูปจริงๆของเราเนี่ยก็คือรูปนี้ ที่มันอยู่บนพื้นนะคะทุกคนแ้วครกเปลี่ยนสีนะครูเอาเป็นสีที่เห็นชัดเอาเลยดีสีส้มแล้วนะคะรูปของเราก็คือตัวนี้โดยที่มีการปากที่มันตัดแบบนี้อ่ะมันเป็นทรงกระบอกใช่ไหมแล้วมันก็โดนเหมือนมีดตัดออกมาแบบนี้พรานรูปของเราจะเป็นแบบนี้โดยที่มีแผ่นด้านบนคืออะไรไอตัวด้านบนเนี้ยที่ปิดด้านบนเนี้ย คือระนาบตัวนี้ถูกไหมอันนี้ปิดด้านบนเนี่ยด้วยระนาบเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนไว้ให้เห็นด้านบนที่ปิดตรงนี้เป็นสีแดงแล้วกันนะคะแผ่นสีแดงก็คือแผ่นระนาบถูกไหมเพราะฉะนั้นชื่อของมันก็กลายเป็น y บวก z เท่ากับสอันนี้คือระนาบที่ปิดใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราฉายรูประนาบนี้ลงมาที่พื้นอย่างเงี้ยขอบเขตของรูปเราบริเวณ R มันก็ยังเป็นรูปแบบของวงกลมนี้อยู่ดีนึกภาพตามครูนะคะมันจะมีแบบเป็นแบบทรงกระบอกแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเป็นแบบนี้เพแ้นบริเวณ R ของเราเนี่ยเป็นบริเวณ บริเวณสีตรงนี้แล้วกันนะคะเป็นสีชมพูตัวนี้อันนี้เป็นบริเวณ r ของเราเพราะเราฉายภาพลงถูกไหมอัน,นยังจําได้อยู่ใช่ไหมอ่ะเช่นเดียวกันกับไอ้ข้อเมื่อกี้ไ,ได้ถ้าครูแบบฉายภาพตัวนี้ลงมาข้างล่างทั้งหมดมันก็จะได้รูปนี้เป็นบริเวณ r โดยที่มีขอบเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะซึ่งชื่อชื่อของมันชื่อของวงนี้นะคะ ก็คือ x กำลังสบวก y กำลังสเท่ากับ4นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็จะทําการหาใช่ไหมคะทำการหาปริมาตรนะคะซึ่งจริงๆแล้วทุกคนถ้าเราเดองเดาไม่ออกเนี่ยเราดูก็ได้อย่างเช่นอันเนี้ยมันมีซัดแค่สมาการนี้สมาการเดียวแสดงว่าไอาตัวนี้แหละปิดด้านบนเพราะว่าโจทย์ของเราอ่ะ,อะให้ปริมาตรก็คือปริพันธ์สองชั้นของซั da ใช่ไหมเราซัดตัวเนี้ยมันคือจากสมาการนี้อันเดียวเนี่ยแหละ อันนี้คือเทคนิคดูง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราไปวาดรูปเราควรจะได้รูปนี้ใช่ไหมคะก็วาดรูปให้ก่อนตัวนี้เป็นวงกลมใช่ไหมเป็นวงกลมเลยเป็นวงกลมที่ชื่อว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสนะคะตัวนี้แล้วมันก็เป็นทรงกระบอกใช่ไหมที่ถูกตัดด้วยแผ่นเหมือนกระดาษโดยที่ไอตัวนี้ที่ปกคลุมด้านบนนี้มันคือ y บวก z เท่ากับสนะคะอะ่าตัวนี้เพราะฉะนั้นบริเวณ r คืออะไรบริเวณ r คือเราฉายภาพ ข้างบนเนี่ยลงมาบนข้างล่างเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นพื้นที่นี้ทั้งหมดเป็นบริเวณ R อ่าแผนบริเวณ R ของครูก็เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะอันนี้คือตัว R ของครูเพราะฉะนั้นถ้าราดในสองมิติให้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะคะบริเวณ R ครูก็จะได้มีหน้าตาแบบเป็นวงกลมที่มีรัศมีเป็นสองนะคะชื่อสมการนี้กค็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่ มีตัวนี้เป็นเลข2ถูกไหมลัศมีมันเป็น2นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือบริเวณ r ของเราที่วาดได้อ่าเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็พร้อมแล้วในการทําสูตรนะคะ h ูก็จะได้ V เท่ากับปริพันธ์สชัน้นของแซ d a บน r ถูกไหมเพราะฉะนั้นทําได้อยู่2รูปแบบเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นถ้าใครทํา z ครูก็เขียนเป็น z จะเท่ากับ 4-y ลบ y ใช่ไหมตรงนี้ก็ใส่เป็น 4-y ลบ y นะคะ da ก็อาจจะเป็น dx dy หรือ2 dy dx ก็ได้แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าใครทำเป็น dx ก่อนก็คือต้องทำเส้นขนานแกน x จากจุดนี้ถึงจุดนี้ใช่ไหมคะเราต้องทําสมก,การเป็น x เท่ากับแต่สมก,การมันเป็นตัวนี้ตัวเดียวต้องทา x เท่ากับนะคะครูก็แปลงเลยแพนตรงนี้ x กาลังสองเท่ากับ4ลบ y กาลังสอง x จะเท่ากับบวกลบรูทสี่ลบล y กาลังสองเพราะฉะนั้นไอตัวฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็น x ที่ติดลบทุกคนดูนะมันอยู่บนเส้นจํานวน x ที่ติดลบดังนั้นตัวฝั่งซ้ายชื่อว่าอะไรก็ต้องชื่อว่า x เท่ากับลบรูทสี่ลบล y กาลังสอง ตัวฝั่งขวาคือ x เท่ากับบวกรูท4ลบ y กำลังสองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้อินทิเกรตเราเลยได้เป็นตั้งแต่ลบรูท4ลบ x กำลังอ่า4ลบ y กำลังสองนะคะถึงบวกรูท4ลบ y กำลังสองจากนั้นขอบเขตด้านนอกล่ะก็คือดูรูปทั้งหมดของเรามันเป็นตัว y ต้องอ่านเลขบนกกน y ใช่ไหมคะรูปของเราเป็นแบบนี้ ขอบเขตของมันคือตั้งแต่เลข y ทับถึง2ใช่ไหมคะครูก็ใส่เป็นลบ2ถึง 2, 2แบบนี้อันนี้คือเสร็จแล้วอันแรกหรือถ้าเราไปอยากทำเป็น dy dx หรือไปเจอชอยที่มันเป็น dy dx เราก็ต้องไปตอบแบบ dy dx นะคะก็คือทำเส้นขนานแกน y ก่อนทุกคนทำเส้นขนานแกน y จะได้จุด2จุดนี้ใช่ไหมคะัะน้นด้านล่างนี้คืออะไรอ่าเดี๋ยวทำสมการเป็น y เท่ากับก่อนนะคะจากตัวนี้ครูทำเป็น y เท่ากับ ฉันจากด้านล่างตัวนี้นะคะ y มันติดลบใช่ไหมคะตัวนี้ y มันอยู่ด้านแถบลบทุกคนเห็นไหมนั้นมันก็คือชื่อว่าเป็น y ทอบลบรูทสี่ลบ x กำลังสองตัวด้านบนนี้เป็นตัวที่มันอยู่ด้านบวกเห็นไหมคะก็คือจะได้เป็น y เท่ากับบวกรูทสี่ลบ x กำลังสองกูก็เลยได้เป็นลบรูทสี่ลบ x กำลังสองถึงรูทสี่ลบ x กำลังสองส่วนขอบเขตของค่า x ไปดูตัวเลขบนแกน x ใช่ไหมคะ ตัวเลขบนแกน x เนี่ยตั้งแต่ลบสถึง2ครูก็จะได้ใส่ตรงนี้เป็นลบสถึง2เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออคำตอบข้อนี้ก็ข้อนี้เอาจริงๆก็คือไปอินทิเกรตมันจะยากนะคะก็คือถ้าให้ครูเดาก็น่าจะแบบค้างค้างสูตรไว้แค่นี้เวลาเจอคำตอบหรือไม่ก็เราต้องไปใช้ในเรื่องถัดไปก็คือในพิกัดเชิงค้วในการคำนวณค่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ครูก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนก็คือจบเรื่องปริมาตรอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อเป็นาการแปลงเป็นพิจัดเชิงค้วนะคะ